เดี๋ยวมีเฮ เออ เดี๋ยวได้ยินนักเลงไหม
นะถือลูก
นี่ไงพี่อ้วนน้ำอยู่เนี่ย
น้ำมันไม่เย็นพอมั้ง ไปแล้ว
ไปไหน
ไปตลาดนัด ไปก่อนนะเจ้าอ้วน
ต้องเสียตังค์เขาทิ้งแล้วเหรอ
บึมบึมปะปะปิง ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูระ
เดี๋ยวให้แม่มาก่อน
ไปตลาดนัด
คนข้างหลังดูคนข้างหลังหน่อย
เดี๋ยวจะพาดูเส้นทางนะ นี่ ฮะ วันนี้วันศุกร์เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ นี่เส้นทางนี้เลย มีร้านขายขนมด้วย ไปกันต่อ เส้นทางที่เราจะไปตลาดนัดนะ
โยก
เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอพักสัก10 วิ10 วิค่ะ ขอพักสัก10 วิ นี่ พัก10 วิไหม
ไปกันต่อ
ต่อ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าแอป ถึงแล้ว
ถึงตลาดแล้ว
มาแล้วจ้า
นี่ครับ คุณแม่สั่งปลาไว้ นี่อ๋อ
110เนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวเรากินต้มผักใส่เนื้อปลา ตะหลิวตะหลิวใส่อะไร
ถ้าทำถึงต้องตัวใหญ่
ใส่อะไรคะ
เห็ดกุ้ง
กุ้ง
ไป
โอเค ไป กับข้าวที่ตลาดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาต่อซื้อผักกันนิดหน่อยนี่ยังไง เห็นไหม What's up man yo เย้
อยากถือกล้อง
อันนี้ 3 กรัม 5 บาทด้วยนะ
Yeah. Let's go.
ได้ผักที่นู่น
Let's go. เธอจะพยายาม
Let's go.